ไปเหินนู่นอะไรวะ คนสองเล สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ได้ข่าวว่าปลาน็อกแถวนครนายกนะครับ ก็เลยแวะมาดูนะแถวนี้เป็นวัด วัดอะไรวะวัดเข็มทองนะฮะนี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะมีปลาน็อก เขาบอกว่าน็อกไปวันสองวันแล้วนะผมเพิ่งมาช้าเมื่อคืนก็เพื่อนโทรตามก็ไม่ได้มานะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่กดติดตามมาแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนสองเลด้วยนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวเราลงไปดูดูบรรยากาศ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม นี่ครับผมเจอกับนายเอกคนบนดอยนี่ <laughs> มาเจอกันระหว่างทางวันนี้
ปลาใหญ่ไม่ตอแหลนะจ๊ะ
ไม่ยังไม่มีอะครับปลาใหญ่มันแอบอะครับปลาใหญ่มันแอบอยู่ริมฝั่งว่าน้ำมันแรงนะเอกไม่ค่อยออกมากลางๆน้าเขายิงในป่านะเมื่อกี้
เนี่ยผมยิงในป่า
ยี่สกสักสามโลกว่าสามโลสี่โลตัวใหญ่อยู่
โผล่หัวเลยไหมครับโผล่หัวเลยใช่ไหม
โอ้เลยมุบมุบมุบเลยตอนแรกไม่เห็นไม่รู้ว่าเป็นมันด้วย
<laughs>
เห็นมันมุบมุบมุบซัดเลย
นาก็ซัดไปเลย กระโดดโด่งโด่งเลยผมจะวิ่งมาซ้ำเมื่อกี้โอ้หลุดไปก่อน โดนไม่เต็มข้อ
ผมนึกว่าเขาที่ไหนได้ นึกว่าใส่หัวแดกมาแล้ว
อะไรไม่รู้
โดนด้วย
โอ้เนี่ยโอ้ยกระเพื่อมใหญ่ด้วยเนี่ยนะตัวใหญ่นะ
ใหญ่
เฉียดหลังเหรอ
ทำไปเล่นไว้นั่นนะตะ
โดนได้โดนดังปุ๊กเลยนะ
เฮ้ยมันไม่วิ่งเลยแต่ว่าโดดปุ้งเลยผมไม่เห็นตัวผมเห็นแต่ปากมันเงียบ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 
โดนปะ
เฮ้ย
อยู่ไหม
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่
ตามมาตามเดี๋ยวผม
อยู่อยู่อยู่
ใหญ่เห็นไหมนะตาบอก
น้ำมันให้
เออผมเห็นปากแงบแงบ
แล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
ขาดปะ ยีโซ
มีตกเนี่ยนะ
ยี่ตกเหรอ
โอ้เลยเป็นไงล่ะ บอกแล้วนี่เลย
เออยี่ตกเว้ย
ตัวนี้
โอ้ยตัวดีเว้ยตัวดีเว้ย
นี่แหละไฟนี้เลยที่ผมยิงอ่ะ
เออ เออ ผมเห็นปากเล็กเองนะเฮ้ยแงบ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 อยู่
อย่างเราบอกแล้วปากมันมองแค่เห็นเป็นปากอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
สบายละดีอยู่อันนี้อัน
เฮ้ย ของน้าอยู่ป่ะโดนป่ะ
อยู่อยู่โดนครับ
อ๋อโดนใช่ไหมโอเค
อุ้ย สี่โลห้าโลมั้งเนี่ยนะตา
นี่แหละไซส์นี้
ผมเห็นแต่ปาก โอ้โห
ถามขึ้นได้ไหม เอาละถามเลย
โอ้ยใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวนะนะ
ห้าห้าโล
อ่ะเอ้ยนายเอกช่วยหน่อย นายเอกช่วยจับลูกดอกหน่อยอุ้ยเจ็บมือนายเอกช่วยจับ โอ้
โอ้ย
โอ้ ตัวเบิ่มเลย
โอ้ ห้าโลได้สบายเลยเนี่ย
โอ้ โอ้ ผมว่า
ดีนะเข้าเข้าจุดตายหมดเลยเข้าหัวหมดเลย
เออ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วผมลูกดอกนี่ผมทำเงี้ยงไว้อย่างนี้ด้วยเนี่ย <laughs> นี่ลูกดอกแต่ดีมันทะลุ
โอ้โห
โอ้โหเพียบ เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
เนี่ยไซส์เนี่ยของผมก็แบบนี้ที่ผมบอกอะ
โอ้ ดีพี่เขาช่วยซ้ำโอ้โหมือ
ตัวเริ่มเลย
โอ้โห
เราตากดได้เราต้องเอาบ้างแล้วล่ะ เราปืนปืนเรายังอยู่ที่รถอยู่เลย
โอ้ เยี่ยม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  นี่ปืนนี่เล็งเอาเล็งรางมาใช้ในวันนี้นี่ครับเล็งรางนี่
ผมบอกใหม่แล้วนะ
นี่เอาเล็งรางบอกใหม่มาใช้วันนี้
เปิดตาแล้วสบายแล้ว
นี่เปิดตาแล้วครับผมนี่สุดยอดโอ้นี่ขอบคุณพี่เขามากนี่พี่เขาช่วย
อ่าครับ
ตัวเริ่มเลย
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม โอเค พี่ตกใช่ไหม เห็นไหม
ไม่กล้าไอ้นี่เลย
เออค่อยๆค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป โดนอีกแล้วยี่ตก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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้มันนิ่งๆไว้ก่อนไอ้ไอ้มันนิ่งๆก่อนไอ้มันนิ่งๆก่อนตัวใหญ่อยู่ค่อยๆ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 เล่นไป มองไม่เห็นตัวอยู่ ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวนะเฮ้ยไอ้ร้อยมันเหินเถอะเดี๋ยวผมยิงให้ อยู่ไหนวะ ค่อยๆเล่นไปนะค่อยๆเล่นไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวรอให้มันเหินแป๊บนึง รอให้มันเหินแป๊บนึง อุ้ยไปเหินนู่นอะไรวะ ไปเหินนู่นเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเล่นไปน่าจะโดนจังอยู่แหละทีเนี้ย เฮ้ยมานี่มานี่
เดี๋ยว
มานี่มานี่ไปเหินนู่นทำไม่ได้เมื่อกี้จ้องอยู่ตรงนี้
นี่นี่นะเห็นไหม
นี่นี่เดี๋ยวนะ
ขาวๆเห็นไหม
โอ้โหมันอยู่ลึกทำยากเดี๋ยวเรากลัวทำไม่เดี๋ยวเสียเวลา นี่มานี่แล้วมานี่แล้วเดี๋ยว
เตรียมนะครับ
โดนปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมโดนปะอย่าเพิ่งฝืนอย่าเพิ่งฝืนนะ อ่าโดนโดนโดนอ่ะสาวกันอ้าวหลุด เฮ้ยหลุดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
เข้าหน่อยเดียว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ฝืนมันอย่าเพิ่งฝืนมัน เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งฝืนมันอย่าเพิ่งฝืนมันโอ้
ผมหน่อยเดียวด้วย
เออได้แต่เก็บมันอย่าเพิ่งฝืนมันโอ้โหได้แต่เก็บมาทำไงดีวะ โอ้โหเดี๋ยว
หาซ้ำได้ไหม
เดี๋ยว ได้แต่เก็บมาบานเลย เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งฝืนมันนะ เล่นมันก่อนเล่นมันไปก่อน
เห็นปากไกลๆเลยค่อยๆโผล่ขึ้นมาเลย
เออ เฮ้
มาป่าหญ้าโยกเลยนะ
ไอ้ยะ แม่งเอ้ย
โดนหน่อย
เดี๋ยวนะ เอาไม่ออกอีก
โอ้ยทะลุทะลุอยู่
เออเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เอาออกไหมวะ
ต้องซ้ำต้องซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมันจะเสียมันเดี๋ยวมันจะเสียของ
อันนั้นฉลับเกล็ดหน่อยนึง
เดี๋ยวพอเรายกมาบางทีมันสะบัดเชือกเชือกมีปัญหา
โอ้ย เกล็ดหนาเกล็ดแข็งยำหนับอยู่แล้ว
โอ้
ร้อยอย่างนี้
โดนไหมนะ
ไม่รู้
ไม่เข้าเปล่าวะ
ไม่เข้า
เอออะไรวะยิงไม่เข้า เส้นเดียวด้วยแต่ยิงไม่เข้า โอ้ฉลับออก
เป็นไร
เออทะลุทะลุทะลุเข้าเข้าเข้าทะลุแล้วสวดสาวเลย เฮ้ยไม่เป็นไรยังอยู่ทะลุแล้ว เอาสาวขึ้นไป
สาวไม่ถึง
อึ๊บสาวขึ้นไปเออ โอ้เยี่ยมเต้ากันเลยเพิ่งตัวเนี่ย
อืม ขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ครับนี่นี่
โอ้นี่ใหญ่
นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้เท่ากันเลยเพิ่งไทยนะ ทีกันเลย
นี่โดนยิงปากไปทีง่ายตัวเนี้ยแหละ
เออที่ว่าน้ายิงหลุดนะ
ยิงโดนตรงปากเนี่ยดูในปากฉีก
เออ นี่ครับผมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนี่นี่ฝีมือนาตีครับนี่ นี่ครับโดนแล้วครับ ไอ้ขาวไอ้ขาวโดนไอ้ขาวไปแล้วแน่นอนแน่นอน
เขามาทีหลังเราเขาได้ไปแล้ว
เออนี่โดนไอ้ขาวไปแล้ว แน่นอนแน่นอนแน่นอน อะไรวะ อ่า เกือบเลย ไม่โผล่มาฝั่งนี้
ร้านหมาจริง ขึ้นตรงนี้เลยเหรอใกล้ๆเลย
ครับ ว่ายมาล่องมา คือโดนดีป่ะไม่รู้
อยู่ข้างล่างครับ
ทำเห็นป่ะ
เลยเหรอ
เลยเลยหัว
เฮ้ยนี่ปลาไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่โอ้โหเลย
น่าจะขึ้นได้อยู่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไอ้นี่ปลานวลจันทร์
แต่ยกขึ้นเลยดีกว่า เอานวลจันทร์เหรอ
ครับผม ได้ได้ได้ เต็มที่เต็มเต็มเลย
โอ้โห โหนี่ครับ โอ้ย
น้ำสองตัวเลย
โอ้โหเก้ากระโดงหลังเลย
มันไม่ลอยพ้นน้ำเหรอ
ไม่ครับว่ายมา
โอ้อยู่ข้างล่างเลย
ครับ
นวลจันทร์
ตัวนวลจันทร์เหรอเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักปลา นี่ครับโอ้ตัวที่สองครับ นี่ฮะ
นี่
โผล่แล้วนายเอกจัด
ให้นะ
นายเอกจัด
ให้นะปิดคลิปไปหน่อยเลย
แหม
ติดขา
ขายิงไว้นี่เข้าขาตัวเองเลยน่ะ
ผมผมจะยิงไปแล้ว ไปยิงหัวเข่าตัวเอง
เดี๋ยวมันต้องอยู่โผล่ฝั่งนี้แน่นอน
จะให้ปิดคลิปซะหน่อย ไปยิงหัวเข่าตัวเอง โอ้คนดูเป็นล้านนะ ใหญ่ใหญ่ โดน โดนไหมโดน
นายเอกโดนแล้วเหรอ ไอตัวเมื่อกี้นะ เออนายเอกโดนไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน เห็นปากแงบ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  อ๋อปากกา ปากกา อย่างนี้ใช่ปากกาใช่ป่ะ อืม นี่ปากกา โดนไหมลิศ ซ้ำซ้ำเลยซ้ำเลยพี่น้อย พี่น้อยไปซ้ำเลย เนี่ย เข้าหัวเข้าตาทะลุนี่เลย ไอโดไอเล็ด เฮ้ยไอโดเหรอ แรดเหรอ ไอเล็ดยิงแรดแล้วนะฮะ ไอแรดไอแรดไอแรด ไอแรดนะฮะไอแรด เหินแล้ว โอ้ตัวไม่โตเท่าไหร่นี่วะ
ไอ้คู่นี้แหละที่เห็น
สองโลอ๋อที่เห็นนะนะ ดึงขึ้นมาอีกหน่อยนิดให้มันเหิน เดี๋ยวมันเข้าใต้สะพานนะ
ไม่เข้าหรอก หนากำลังครับ
เออเรียบร้อยหัวกระบาล เรียบร้อยแล้ว สาวเลย <laughs> โอ้โห ลิดเล่นแรดซะแล้วสองโลได้ไหม
ได้
เออสองโลกว่าอุ้ย
โอ้ยสาม
สามโล เออดูในน้ำเหมือนเล็ก นี่ฮะไอแรดไอแรด
ลูกผม ปล่อยเถอะ
ไอแรดไอแรดนี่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  ไอแรดไอแรดไอแรดเขามี มาทีหลังเล่นแรดแล้ว พรชัยพรชัย พรชัยทัดไอ้เก๋าอีกแล้วเมื่อเช้าก็ได้ไปตัวหนึ่ง เนี่ยทัดไอ้เก๋าอยู่คนเดียวเลย เนี่ยอยู่ไหนแล้ววะ
ปลาเขาครับ
ทัดไอ้เขาอยู่คนเดียวเลย
กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้น
โอ้ย
จะเข้าใต้สะพานเหรอ
ไม่ใช่ครับเข้าเข้าหัวมันกลัวนี่มันจะขาด
เขาครับ ขึ้นแล้วครับ
จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว อ้าโอ้โหตัวนี้แหละมึงที่ที่ว่าเห็นเห็นแล้วนึกว่างูอ่ะ <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะตัวนี้ฮะ มาแล้วไอ้เขาครับ นี่นี่นี่สองชัดๆไอ้เขาไอ้เขา
ประมาณ ประมาณสักสองโลก็ครึ่งได้
นี่ครับ นี่นี่ศึกมานี่หมานมาก
นี่ลอยไปเพียง
อยู่นี่แล้วใช่ไหม โอ้ยนู่นอยู่นู่นเดี๋ยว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 ดึงหมุนม้วนไปม้วนไปให้มันเผินขึ้นหน่อย เออเธอสวยตัวสวย โอเคครับตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะอากาศร้อนมากครับผมปลายังมาเรื่อยๆนะ ยังมาเรื่อยๆแต่ผมต้องกลับบ้านก่อนนะพอดีมีธุระครับผม เดี๋ยววันนี้มากับนี่ครับ มากับเรงรางนะ นี่ครับผม นี่ครับ มากับเรงรางนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องกลับกันก่อนเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะฮะได้เยอะอยู่ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะครับนี่ครับยี่สกใหญ่นะนี่ นี่ยี่สกนะครับนี่ นี่ผลงานของเราวันนี้นะครับครับผม นี่ฮะ นี่ครับปืนกระบอกใหม่เลงราง นี่ครับนี่ยี่สกใหญ่ฮะ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คนสองเลสวัสดีครับ